พระอินทร์เจ้าข้า เทวดาก็รับ ขอจงมาสดับ รับฟังถ้อยคำของผม น้ำท่วมนาของผมจะล่ม บ้านของผมก็จม แล้วผมจะอยู่ที่ไหน พระอินทร์เจ้าข้า เทวดาก็รับ ขอให้ท่านสดับ รับฟังผมบ้างได้ไหม ผมไม่มีของมาเซ่นไหว้ ไม่มีแบงค์สักใบ ขอให้พระอินทร์ช่วยที ขอผ้าห่มสักผืนกันหนาว ขอข้าวสักถังประทังชีวี ไม่ได้ผ้าห่มกันหนาว ขอสาวๆ สักคนยังดี ได้ข่าวท่านมีนางฟ้ามากมาย พระอินทร์เจ้าข้า เทวดาก็รับ ผมนั้นตาไม่หลับ เพราะโจรปล้นชิงมีหลาย เห็นมีเงินแย่งเอาง่ายๆ บ้านเมืองชักวุ่นวาย ผู้หลายปล้น พระปล้นเณร